สวัสดีค่ะ ครูชื่อนางสาวนุริยะเจลงนะคะ ค่ะวันนี้นะคะพบกับครูยะอีกแล้วนะคะ อ่า วันนี้เป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหมเอ่ย สบายดีกันใช่ไหมคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฝนตกนะคะ ครูก็อยากให้นักเรียนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ค่ะ อ่า วันนี้นะคะครูก็จะมาสอนนักเรียน รู้นักเรียนรู้ไหมเอ่ยว่า วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องอะไร ไม่รู้ใช่ไหมล่ะ อ่า ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ วันนี้นะคะครูก็มีกิจกรรมให้นักเรียนได้เล่นกันนะคะ ก่อนอื่นครูจะถามว่านักเรียนเคยได้ยินและ เคยรู้จักเพลงกิ่งก้านใบไหมคะ อ๋อ ครูเชื่อว่าหลายหลายคนนะคะ ก็จะเคยได้ยินเพลงเพลงนี้นะคะ วันนี้นะคะครูก็จะมาสาธิตเพลงและท่าประกอบให้นักเรียนได้ดูก่อนนะคะ งั้นเรามาเริ่มที่เพลงกันก่อนนะคะ อ่ะหนึ่งสองสาม กิ่งก้านใบชะ ชะใบก้านกิ่ง กิ่งก้านใบชะ ชะใบก้านกิ่ง ฝนตกลงมาจริงๆ ฝนตกลงมาจริงๆ ชะ ชะกิ่งก้านใบชะ ชะใบก้านกิ่ง โอเค เพลงก็จบไปแล้วนะคะ นักเรียนครูเชื่อว่านักเรียนคงจะร้องเพลงเป็นนะคะ ค่ะ งั้นเราไป step ต่อไปนะคะ ก็คือ step ท่าทางนะคะ ก่อนอื่นชูแขนไปข้างหน้าก่อนนะคะ สองมือเลยนะคะ งั้น step นี้นะคะครูก็จะสอนแบบช้าๆก่อนนะคะ ให้นักเรียนได้เข้าใจก่อน อ่ะ งั้นเริ่มเริ่มกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม กิ่งก้านใบ ชะ ชะ ใบ ก้านกิ่ง สองรอบนะคะ กิ่งก้านใบ ชะ ชะ ใบ ก้านกิ่ง ฝนตกลงมาจริงๆ สองรอบนะคะ ฝนตกลงมาจริงๆ ชะ ชะ กิ่ง ก้านใบ ชะ ชะ ใบ ก้านกิ่ง โอเค สเต็ปช้าก็ไปแล้วนะคะ งั้นต่อไปเราไปสเต็ปเร็วกันเลยนะคะ พร้อมหรือยังคะ อ๋อ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ งั้นชูมือสองข้างเลยค่ะ ไปข้างหน้านะคะ งั้น หนึ่ง สอง สาม กิ่งก้านใบชะ ชะใบก้านกิ่ง กิ่งก้านใบชะ ชะใบก้านกิ่ง ฝนตกลงมาจริงๆ ฝนตกลงมาจริงๆ ชะ ชะกิ่งก้านใบชะ ชะใบก้านกิ่ง โอเค สเต็ปเร็วก็ไปแล้วนะคะ นักเรียนพอจะทำได้ไหมเอ่ย ทำได้ใช่ไหมคะ งั้น ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะคะ เรามา ทวนอีกรอบนะคะ ทวนท่าอีกรอบนะคะ งั้นเริ่มเริ่มกันเลยนะคะ อ่าหนึ่ง สอง สาม กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่ง กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่งฝนตกลงมาจริงๆฝนตกลงมาจริงๆชะชะกิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่ง โอเค จากที่ครูสังเกตดูนะคะ นักเรียนก็ทำได้เกือบทุกคนนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ ที่ครูได้ยกตัวอย่างกิจกรรมวันนี้นะคะ นักเรียนสนุกกันไหมเอ่ย สนุกใช่ไหมคะ ค่ะ โอเค ครูก็ขอสรุปเนื้อหานิดนึงนะคะ คือกิจกรรมที่ครูได้ยกตัวอย่างนี้นะคะ ก็จะสามารถฝึกสมาธิของนักเรียนและบริบริหารร่างกายของนักเรียนได้ดีนั่นเองนะคะ งั้นสำหรับวันนี้นะคะ ครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ